มาแล้วครับ ลงไปจับลงไปจับเลย อันนี้เพิ่งเสร็จธุระมาเมื่อกี้ นี่ครับ วันนี้ทีมงานว่าวนเงียบครับผม เมื่อคืนฝนตกครับ เมื่อคืนฝนตกแรง ได้มาสองตัวแล้วเพิ่งเสร็จธุระมาครับผม ได้สองตัว เอาละ เริ่มมีตัวแล้วครับผม ทุ่มหนึ่ง ผมมาอาจจะช้าแล้วแต่ประมาณสัก 6 โมงกว่านิดๆน่าจะได้ตัวดี ตอนนี้น้ำเริ่มถอยครับผม น้ำเริ่มถอย จะมีช่วงวูบหนึ่งถ้าน้ำถอยอย่างนี้ แต่ถ้าเรามาตอนหัวค่ำมันจะมีสองรอบครับ คือหมึกเข้ากำลังน้ำขึ้น น้ำขึ้นจะเต็มครับผม แล้วก็จะหมึกจะถอยตอนน้ำลงครับผม จะมีสองจังหวะนะครับ อ้าว สองตัวเลย นี่อยู่ข้างล่างเต็มเลย นี่เพิ่งจะเสร็จเมื่อกี้ เอามาอีกสอง เมื่อกี้ว่าได้สอง นี้ลงเข้าไปสอง <laughs> ลงเข้าไปสองครับผม ลงเข้าไปสอง <laughs> เพิ่งจะเสร็จธุระเมื่อกี้ สอง สี่ หกแล้วครับ หกแล้ว มาทีละสอง ทีละสองเลย <laughs> มาทีละสองเลย เมื่อกี้บอกว่าสอง สี่ แล้วแต่ตอนนี้มาเป็นหกตัว หกตัวครับผม นี่กำลังเข้าเลย โอ้ย กระโดดเต็มเลย กระโดดเต็มน้ำเลยครับ นะ รีบหน่อยนะครับ นี่อยู่ชายฝั่งตีไว้เลยครับผม กำลังเข้าแล้ว มันกำลังถอยครับผม น้ำถอยแรง นี่ผมยังไม่ได้หรี่ไฟเลยเนี่ย ถ้าผมหรี่ไฟตักน่าจะมีตัวครับผม นี่ ฝากถึงนานาทุกคนด้วยครับผม สนุกสนานครับผม อยู่ชายฝั่งเป็นยังไงบ้างทักทายกันได้ครับ มาแล้ว สอง สี่ หกแล้วครับ หกแล้ว มาทีละสอง ทีละสองเลย <laughs> มาทีละสองเลย เมื่อกี้บอกว่าสอง สี่ แล้วแต่ตอนนี้มาเป็นหกตัว หกตัวครับผม นี่กำลังเข้าเลย โอ้ย กระโดดเต็มเลย กระโดดเต็มน้ำเลยครับ นะ รีบหน่อยนะครับ นี่อยู่ชายฝั่งตีไว้เลยครับผม กำลังเข้าแล้ว มันกำลังถอยครับผม น้ำถอยแรง นี่ผมยังไม่ได้หรี่ไฟเลยเนี่ย ถ้าผมหรี่ไฟตักน่าจะมีตัวครับผม นี่ ฝากถึงนานาทุกคนด้วยครับผม สนุกสนานครับผม อยู่ชายฝั่งเป็นยังไงบ้างทักทายกันได้ครับ มาแล้ว 10 ตัวแล้วครับผม จะ 10 ตัวแล้วตอนนี้ นี่ โยลงไปก็วิ่งผ่านโลไอ้ขึ้นมาเลยครับผม เห็นตัวเลย นี่จะ 10 ตัวแล้ว ตอนนี้ หลังพัทยาปาร์คครับผม หลังพัทยาปาร์ค สวัสดีนานาทุกคนครับผม สวัสดีครับ มาแล้ว ตอนนี้รีบแล้ว รีบทำเวลา <laughs> หลายตัวกำลังเข้าดีครับผม ใครไม่มาก็คือพลาดเลยนะ นี่กำลังจับโยอยู่ นี่ยังจับโยอยู่ครับผม เรียบร้อย แก๊บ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 เลย กำลังจะถ่ายรูปก็ถ่ายรูปไปด้วย มาแล้ว วิ่งมาเยอะเลยครับผม ยังไม่ได้ตัก อ่ะ ไปต่อ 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 สนุก กำลังสนุกเลยจ้า โยลงไปสักแป๊บนึง มันจะวิ่งเข้ามา